ฮัลโหล พี่จุ๋มนะคะ Sopit Todhunter ค่ะ วันนี้เราก็จะพามาผัด ซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊ว แบบ น้ำค่ะ เราจะไม่ใช้ น้ำมัน นะคะเราจะกินน้ำมันน้อยลง นะคะเราก็ใส่ พริก ซีอิ๊วพริกหวานนะนะคะเขาเรียกอะไร sweet chili sauce เราก็มีน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวนิดหน่อย นะคะ เดี๋ยวเราก็มีเส้น เดี๋ยวเราจะพอเดือดปุ๊บเราจะใส่ไข่ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไป นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ แล้วก็ใส่เส้น แล้วก็ใส่ผักก็เป็นอันเสร็จค่ะ เดี๋ยวนะคะขอใส่ รสดีนิดหน่อย นะคะ ใส่รสดีนิดหน่อยละ โอเคค่ะ แล้วเราก็ใส่ไข่ เดี๋ยวเราชิมนิดหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ใส่เส้นลงไปนะคะที่ผมชอบกินเส้น นี่ก็สองมื้อค่ะ สองมื้อมื้อนี้มื้อเช้าของพี่คือประมาณ เกือบเที่ยงแล้วนี่ยังไม่เที่ยงนะคะทำไว้ก่อน นะคะ นี่ค่ะ ผัดซีอิ๊ว เส้นมันก็จะมีรสชาติแล้วค่ะ นะคะแต่ไม่เค็มจัดไม่หวานจัด เราก็ใส่ ผัก เดี๋ยวต้องใช้สองอัน นี่ก็ใส่ใบหลายอย่างค่ะจากที่ในสวนมีใบ เขาเรียกอะไรกุ้ยช่าย ใบกุ้ยช่าย ไฟแรงไปหน่อย ให้มือนิ้วมันยังถูกอะไรไม่ได้มาก มือขวามันเจ็บแต่มันถนัดอะนะ ก็ช่วยมือซ้ายช่วย มือซ้ายก็ไม่ค่อยถนัด <laughs> แต่ก็มีโอกาสได้ใช้มือซ้ายเยอะมากตอนช่วงนี้ดี นี่ก็เดี๋ยวก็แบ่งเป็นสองเซตค่ะ เซตเช้ากับเซตเย็นกินกับลูก ตอนเย็นก็อุ่นหน่อยหนึ่งก็จบแล้วค่ะ เดี๋ยวจะใส่เส้นให้หมดเลย ผัดทีเดียวนะคะ ผัดทีเดียว ปลาล่ำปลาล่ำเนี่ยค่ะ ถ้าอยากหวานก็ใส่ซูคราโลสนิดนึงก่อนกินนะคะ ก่อนกินใส่ตอนก่อนกินค่ะ นิดเดียว ถ้าอยากหวานมันก็แค่ใส่ซูคราโลสคล้ายน้ำตาลนะคะ แต่ตอนนี้มันก็แค่เค็มๆค่ะ เส้นมันก็แค่เค็มๆ ผักมันหายไปหมดเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวใส่ผักให้สลบ <laughs> ให้หมด ผักให้สลบไม่หมดแล้วเราจะกินผักเยอะๆ เนี่ยค่ะ ตัวผักเนี่ยมันจะเป็นตัวลดความดันนะคะ ผักเนี่ยจะเป็นตัวลดความดัน แล้วก็เป็นไฟเบอร์ เราไม่ต้องไปกินไฟเบอร์นะคะ ผักเนี่ยมันจะมีวิตามินเกลือแร่ครบถ้วนนะคะ กินผักเนี่ยเป็นยาค่ะ กินผักเป็นยา นี่ก็มีบรอกโคลีค่ะ บรอกโคลีมันก็อยู่ยาวมาจาก autumn นะคะใบไม้ร่วงจนกระทั่งผ่านหิมะผ่านอะไรมา มันก็ไม่ตายนะคะ พอมาถึงหน้าสปริงเนี่ยมันก็ออกดอก เพื่อจะออกต้นใหม่นะคะ ออกดอกจะออกเมล็ดเพื่อจะออกต้นใหม่ เราก็เก็บเมล็ดไว้ปลูกอีกนะคะนะคะเดี๋ยวรอให้ผักสลดเนี่ยค่ะลองชิมรสชาติซิเป็นยังไง ที่เส้นนะนะคะ เพราะว่าปกติโอ้พี่จุ๋มจะใส่น้ำมันเยอะมากแบบว่าไม่ให้ติดเลยนะฮะ แล้วแคลอรี่มันก็ขึ้นไปสูงมาก น้ำมันมันกินมากไม่ดีค่ะ น้ำมันเนี่ยเป็นตัวไปอุด อร่อยค่ะอร่อยใช้ได้พี่จุ๋มชอบ ไปอุด ถ้าอยากจะเปรี้ยวอีกก็เติมมะนาวนะคะเรามีมะนาวสดอย่างเงี้ยไว้ได้วิตามินซีถูกไหมฮะ ถ้าอยากหวานนิดนึงก็ใส่สุขรสตอนจะกินนะคะนิดนึงให้มันแบบ หวานหน่อยนึงพอละคำสองคำพอละอย่าใส่เยอะ ถ้าใส่ไปเลยเนี่ยมันอาจจะเยอะค่ะนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยก็นี่คือผัดซีอิ๊วของพี่จุ๋มละ นะคะกินเพื่อสุขภาพ ไม่ได้กินให้แบบโอ้โหอร่อยอร่อยจะต้องน้ำมันเยิ้มอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยค่ะเอาแล้วค่ะ พี่จุ๋มว่าใช้ได้ละนะคะ ถ้าจะกินให้มีสุขภาพนะคะ เราก็แต่งได้โดยกินพริกส้ม มันก็อร่อยแล้วค่ะ กินมากก็จะตายเร็ว <laughs> นะคะ พอแล้วค่ะปิดไฟ เนี่ยค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็มีไข่ ไข่ก็เป็นโปรตีน มี K2 มี D3 นะคะมีวิตามิน D3 วิตามิน D3 นะคะแล้วก็ K2 นี่ก็จะไปช่วยลด เพราะพี่กิน แพรไปหนึ่งลูกแล้วนะคะแล้วก็น้ำ นี่ ก็แหมพูนอย่างเงี้ยไม่อิ่มก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยกินเยอะแยะแล้วค่ะเยอะจริงๆนะไม่ใช่เยอะน้อยๆเยอะแบบกิน ไม่เข้าแล้ว <laughs> เพราะในท้องเนี่ยมันมีน้ำกับมี แพรเข้าไปหนึ่งลูกแล้วค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่พริกส้ม จะใส่ ซูคราโรสเล็กน้อยก็ได้นะคะถ้าจะให้อร่อยนะเดี๋ยวพี่จะโรยกระเทียมเจียว นะคะนิดหน่อย ให้เป็นแบบความอร่อยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพออันนี้ใส่เสร็จเดี๋ยวไปแช่ แล้วเดี๋ยวมาแต่ง หน้า ก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วกัน อร่อยค่ะใช้ได้ละรสชาติ สุดยอด จะกินให้ลดความอ้วนมันก็ต้องไม่กินเกิน2ชาม <laughs> นี่สานี่ให้ two portion แล้วนะ สอง portion แล้วปกติก็กินแค่ครึ่งหนึ่งของอันเนี้ย <laughs> ปกติ เขาให้กินแค่ ครึ่งเดียว พี่จุ๋ม ก็ยังให้โอกาสตัวเอง <laughs> พี่จุ๋มก็พยายามให้โอกาสตัวเองเนี่ยนะคะมีกระเทียมค่ะ โอ้โหจะอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วเราไปหาพริก นะคะกระเทียมเจียวเราก็เจียวไว้เป็นขวดๆนะคะ โอ้ยเจ็บนิ้วชี้ ช้อนมันไปกด เนี่ยค่ะ โอ้ยนะคะใส่กระเทียมเจียวอย่างเงี้ยก็อร่อยแล้วเนี่ยนะคือน้ำมันเราไม่ได้ไปลงกันที่เส้น เราก็มี เนี่ยค่ะน้ำมันเป็นขวดเลยถ้าจะกินนะ น้ำมันกระเทียม แต่ไม่เอาค่ะกินแบบ เส้นผัดแห้งๆอย่างนี้ดีกว่า สุขภาพเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปตรวจ เบาหวาน หมอเขาจะรีวิวเขาจะดูอีกทีว่าผลของยาผลกับการปฏิบัติตัวของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่จุ๋มจะเอาพริกส้มมาใส่ อยู่ไหนวะฮาลาปิโน่ นี่ไง เนี่ยค่ะ พี่จุ๋มชอบกินพริกส้ม พริกดองนะ ชอบกินพริกดองเดี๋ยวค่อยมาล้างถ้วยล้างจาน เนี่ยค่ะใส่ฮาลาปิโน่ นะคะ เนี่ยชอบกินพริกส้ม เดี๋ยวค่อยมาล้างค่ะ <laughs> ไปกินกันเดี๋ยวจะมีการ ถวายภัตตาหาร โอเคนะคะพี่จุ๋มค่ะ Sopit Todhunter ค่ะ เนี่ยค่ะ แสงมันอาจจะไม่ค่อยงามเนี่ยค่ะ ผัดซีอิ๊วแบบน้ำมันน้อยนะคะ โอเคค่ะสวัสดี